สวัสดีค่ะทุกคนกี้นะคะ วันนี้นะคะเราอยู่กับคุณมิกินะคะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกกับทริปสุดพิเศษนะคะ เส้นทางโตเกียวคามาคุระฮาโกเน่ฟูจิ ห้าวัน สาม คืนค่ะ
ก็คือเราจะนัดเจอกันที่สนามบินประมาณเวลา สามทุ่มตรง ไฟล์บินเนี้ยค่ะจะบินประมาณ ห้าทุ่มห้าสิบห้านาที ในส่วนของวันที่สองอะค่ะเราก็จะพาไปที่คามาคุระเลยไปที่ศาลเจ้าที่เป็นศาลเจ้าศักดิ์สิทธิ์ของญี่ปุ่นนะคะมีอายุมากกว่า แปดร้อยปี
อืม
หลังจากนั้นเราก็จะพาไปที่วัดพระใหญ่ไดบุสึแห่งคามาคุระพระใหญ่องค์นี้ค่ะได้ฉายาว่าพระรอดแห่งญี่ปุ่นนะคะก็คือไม่ว่าจะผ่านสึนามิหรือแผ่นดินไหวพระองค์นี้ก็ไม่เคยถูกทำลายหรือเกิดความเสียหายเลยอะค่ะชาวญี่ปุ่นจะไปเที่ยวที่นี่ค่อนข้างเยอะ
อ๋อ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือพลาดไม่ได้เลยคือรถไฟสายเอโนเดนหรือรถไฟสายคลาสสิกนะคะรถไฟสายคลาสสิกอันนี้ค่ะอิงมาจากอนิเมะสแลมดังจะเห็นชาวต่างชาตินะคะแต่งชุดเป็นนักบาสบ้างเป็นนักเรียนบ้างไปถ่ายคู่กับรถไฟที่แล่นผ่านหมู่บ้านนะคะแล้วก็ริมทะเลอะค่ะและเราก็จะพาลูกค้าค่ะเข้าพักที่โรงแรมแถวฟูจิโรงแรมเนี้ยค่ะก็จะมีออนเซ็นให้ลูกค้าได้ลงไปแช่ด้วยค่ะแล้วก็มีเมนูพิเศษก็คือบุฟเฟ่ขาปูให้ลูกค้าได้ทานกันนะคะแล้วก็ตอนนี้ค่ะมัทฉะกำลังมาแรงเลยเราก็จะพาลูกค้าไปทำพิธีชงชาก่อนชงชาเสร็จแล้วก็เดินพักผ่อนไปถ่ายรูปคู่กับทะเลสาบคาวากุจิโกะและเยื้องๆออกไปก่อนนั้นก็คือจะมีอุโมงค์เมเปิลหรือโมมิจิอะค่ะลูกค้าก็จะสามารถถ่ายรูปคู่กับใบไม้เปลี่ยนสีได้ที่อุโมงค์เมเปิลนั่นเองค่ะแล้วก็จะมีไปฮาโกเน่ค่ะล่องเรือทะเลสาบฮาโกเน่นะคะทะเลสาบที่ถูกสร้างขึ้นมาโดยภูเขาไฟระเบิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนวันที่สี่เราก็จะพาลูกค้านะคะแวะเข้ามาที่วัดนาริตะซันค่ะก็จะเป็นวัดอายุมากกว่าพันปีแล้ววัดนี้ค่ะได้ขึ้นชื่อว่าเป็นวัดศักดิ์สิทธิ์ของชาวญี่ปุ่นนะคะแล้วก็หน้าวัดก็จะมีถนนปลาไหลหรือโอโมเตะซันโดะอะค่ะที่ญี่ปุ่นนะคะค่อนข้างชอบทานปลาไหลเนาะแต่ว่าแต่ละสูตรของแต่ละเมืองค่ะจะไม่เหมือนกันก็แนะนำที่ถนนปลาไหลนี้ได้นะคะแล้วก็เราก็จะพาไปชมแมวยักษ์สามมิตินะคะแล้วก็จะมีช้อปปิ้งที่ย่านชินจูกุ
อืม นี่ อา อา อืม อันนี้ อา อืม อืม ส่วนใหญ่แล้วให้เวลาช็อปปิงที่ชินจูกุเนี่ยประมาณกี่ชั่วโมงคะ
ใช่ ขั้นต่ำเลยสองชั่วโมงค่ะเพราะว่าเราอยากให้ลูกค้าได้เต็มอิ่มกับการละลายซับอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็วันที่ห้าเราก็จะบินกลับอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ <chuckles> สำหรับใครที่สนใจนะคะก็สามารถติดต่อจองกับทางเราได้เลยนะคะ